สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก หก ล้อดัมสามคิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU ยี่สิบ รหัสคัสซี บี ยู ยี่สิบ รหัสเครื่องยนต์ บี ยู แปดสิบห้า แรงม้ารถห้างแท้ครับ รถสีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดียางสวย กระบะดัมบรรทุกสภาพดีครับดัมบรรทุก สาม คิว เหมาะกับงานบรรทุกอิฐหินดินทรายหรือบรรทุกพืชผลทางการเกษตรได้ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน รถขับใช้งานปกติ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อดัมไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ